เพลงมาแรงดราม่ากับมาแรงครับ
แม่นบ่าวโจ
เออ เพลงกะติดหนึ่งในมาแรง 8 วันติด
ใช่
แต่ว่าก็ยังมาคู่กับดราม่าอยู่ตลอดพี่น้องครับ
แม่น
เกิดอีหยังขึ้นสาวกุ๊กนั่นก็คือเพลงหยังห้อยใจบั้งไฟแสนของน้องเพลงพิมรดานะครับแสงทองฟินแลนด์นะครับ
นี่แหละ ห้อยใจบั้งไฟแสนโอ๊ยข้อยเลยฮักเพลงนี้ข้อยก็เลยว่าห้อยฮักห้อยใจบั้งไฟแสนนั่นล่ะค่ะพี่น้องของน้องเพลง
อืม
แล้วที่มันมีดราม่าขึ้นก็คือว่าเอื้อยแพรวเพิ่นเอามา cover เออมันก็เลยเกิดการเปรียบเทียบแหมค่ะ
ครับผม อืม
เออเพิ่นสิ cover เพลงลูกๆเพิ่นในอันนี้เพิ่นก็สิเป็นหยังเนาะแต่ว่าดราม่ามันก็ยังบ่จบใน TikTok ก็เว้าบ่เซาแล้วก็ในที่เพิ่นไป
แม่นแม่นแม่น
cover น่ะ
อืม
ก็บ่เซานี่ยอดวิวเลาก็ขึ้นอยู่เดะ
ครับ ยอดวิวขึ้นเด้อติดแฮชแท็ก14ในมาแรงเด้อใน่เวอร์ชันของแพรวพราวนะครับผม
อืม ใช ของแพรวพราว
เพลงฮอยใจบั้งไฟแสน cover แพรวพราวแสงทองนะครับ
อืม
2 วันที่แล้วตอนนี้นะครับ ยอดวิวอยู่ที่ 279,461 วิวอยู่
270,000 หลังบ้าน300,000แล้วดอก
อืม
เพราะว่ามันขึ้นเรื่อยๆนี่แหละ
แม่น เป็นจังใดดราม่าเขาว่าจังใด
เป็นจั่งใดบ่เขาเปรียบเทียบ เสียงแม่แพรวอะเออกับเสียงน้องเพลงเสียงน้องเพลงเออน้องเพลงเพราะกว่านะเออแม่แพรวน่ะร้องเพลงอย่างงู้นอย่างงี้เปล่าอ้าวมันคนเอกลักษณ์ใช่ไหมแม่แพรวก็คือแม่
อืม อืม
การร้องการรำของแม่แพรวน่ะจะเสียงสูงอยู่แล้วเออคนที่รู้จัก
อือฮึ
แฟนตัวยงของแม่แพรวน่ะจะฮู้เลยว่าแม่แพรวเป็นคนเสียงสูงแฮงแล้วน้องเพลงก็ร้องสไตล์ของน้องเพลงแหมเสียงเบาๆเสียงใสเสียงอัน
อืม อืม
นักร้องขึ้นใหม่เนาะเออแม่แพรวก็คือแบบว่าเขาก็รู้
อืม
ตำนานของแม่แพรวอยู่แล้วว่าเสียงสูงแล้วก็เอกลักษณ์ของแม่แพรวคือจะเป็นอย่างนี้เออ
อืม อืม เสียงของคุณแพรวพราวแสงทองเนี่ยคือเป็นเอกลักษณ์ของหมอลำเลยเสียงเป็นหมอลำโดยแท้จริง
อืม แมน แมน
อาจจะมีเอาเสียงสูงบ้าง
อืม
แต่ที่นี่เขาอาจจะมาเปรียบเทียบกับน้องเพลงเนาะลูกสาวเพิ่น
แมนแมน
ว่าเอ้าเสียงต้นฉบับม่วนกว่าอย่างจั่งซี้บ่เออ
แมนแมน
จริงๆแล้วมันบ่มีอันใดคำว่าม่วนกว่าหรือบ่ม่วนมันอยู่ที่คนมักครับ
ใช่ใช่
แล้วการที่เพิ่นเอาเพลงนี้มา cover อะเป็นการดีด้วยซ้ำที่จะเป็นการผลักดันยอดวิวให้เพลงหลักอะมีคนรู้จักมากขึ้น
ดี แมน แมน
แล้วศิลปินคนใดสิเอาไป cover ถ้าแม่นเพลงเพิ่นบ่ได้จดลิขสิทธิ์ไว้ก็บ่แม่นเรื่องผิด
แมนบ่ผิด
คันแม่น cover แล้วคนสิมาดราม่าจั่งซี้มาเปรียบเทียบจั่งซี้ผู้ใดสิกล้า cover ในอนาคต
แมนถูก
บ่ซั้นสิมีเพลง cover เกิดขึ้นได้จั่งใด
ถูก
อืม
เพลงดังมันต้องคู่กับ cover อยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ
แม่น แฮ่งคนเอามา cover หลายเพลงแฮ่งดังเขาก็สิไปหาต้นฉบับว่าเป็นไผเออ
อืม เพลงแฮ่งดัง แมนถูกแล้วแหละแล้วพี่แพรวก็เป็นคนดังอยู่แล
ครั้บ
วเออแล้วแม่แพรวนั่นก็ฟาดนะคะ
ฟาดกลับเนาะแม่นบ่
ไม่ใช่ว่าเออแม่แพรวน่ะเป็นคนตรงๆมักแม่แพรวหม่องนี่แหละแล้ว FC ที่บ้านฮักเพิ่นใหญ่แฮงเด้ที่ฮักเพิ่นก็มักหม่องเพิ่นที่ฟาดตรงๆเป็นคนตรงๆนี่แหละ
อืม อืม แม่น อืม อืม
อ่ะเพราะว่าแม่แพรวน่ะคู่กับดราม่ากระแสดราม่านี่มาตลอดแม่แพรวน่ะเอาอยู่ตลอดอย่างเช่นล่าสุด เพลงนี่แหละ เออ เห็นบ่เพิ่นปักหมุดไว้น่ะ เพิ่นว่าจั่งซี้
พอมีคนมาดราม่านะครับ อยู่ใน TikTok นี่เต็มเลย
แม่น
เต็ม แพรวพราวก็รับรู้อยู่ในช่องนี้ก็มีดราม่า
รับรู้ ใช่
แพรวพราวก็รับรู้นะครับ คุณแพรวพราวแสงทองก็มาลงเลยครับ ปักหมุดไว้เป็นคอมเมนต์บนสุดเลย บอกว่าจั่งซี้ครับ บอกว่าลงให้ฟัง ไม่ใช่ให้ดราม่า ต้นฉบับคือต้นฉบับ โคเวอร์คือโคเวอร์
เออ
อย่าจกตากันเด้อพี่น้อง เพลงนี้เหมาะกับโทนเสียงน้องเพลงที่สุดแล้ว
แม่น
แต่การโคเวอร์คือเป็นการนำเสนอเพลง เป็นการนำมาต่อยอดแหม ให้ฟังม่วนๆ บ่แม่นให้เครียดครับ
แม่น
นี่ล่ะ
แม่น ถูก นี่แหละ อยู่ใน TikTok แฮงเดือดเลยคอมเมนต์นะ เออ เปรียบเทียบจั่งซั้นซี้ เฮาเข้าใจอยู่เด้ คนที่เขาไม่ชอบแม่แพรวอยู่แล้วน่ะ เขาก็จะพูดได้ใช่ไหม ว่า เออ เปรียบเทียบอันนั้นอันนี้มาเว้าอันนั้นเว้านี่ เออ เอาเพลงเขามาโคเวอร์ เอาเพลงอันนี้ เอา ก็เป็นลูกเขาอยู่ในสังกัดเขาแหม เขาสิโคเวอร์ เขาสิเฮ็ดจั่งใดก็คือเพิ่นต้องเฮ็ดได้ เพิ่นมีสิทธิ์แหม เออ มีสิทธิ์จะโคเวอร์ของทุกเพลง ทุกเพลงที่ออกมาดังใช่ไหม เออ
แม่น เพิ่นลงมาให้ฟังม่วนๆ
แม่น ฟังม่วนๆ
เออ อยากฟังก็ฟัง บ่อยากฟังก็เลื่อนหนี
แม่น
ซั่นตั๋ว เนี่ย สิมาดราม่าเฮ็ดหยังพี่น้อง
แม่น นี่ฉันแคปมาให้เบิ่งอยู่นี่
ใช่
ในแชทน่ะ เออ ดราม่าอันเนี้ย คนเนี้ยก็พูดถูกนะ เออ
อย่าดราม่า
อย่าดราม่า เออ อย่าดราม่าเลย เพลงแฮงดัง คนดังๆ เหมือนแม่แพรว นำมาโคเวอร์ ยิ่งเป็นการแชร์แล้วก็ต่อยอดให้เพลงนั้นปัง แล้วก็ให้นักร้องนั้นมีชื่อเสียงขึ้นอีกแม่นบ่ เพราะน้องเพลงก็เป็นนักร้องมาใหม่ใช่ไหม
แม่น เออ มาใหม่
มาใหม่ น้องก็ร้องสไตล์ของน้อง พี่แพรวก็ร้องสไตล์ของพี่แพรว อย่าเอามาเปรียบเทียบกันเลย เฮาในฐานะ FC เนาะ เฮาก็ปั่นยอดวิวทั้งสองคนไปเลย ทั้งต้นฉบับทั้งของพี่แพรวไปเลยแม่นบ่
แม่น
ทั้งแม่แพรวทั้งน้องเพลง อยู่วงเดียวกันนะคะ ก็ขอให้ปังไปนำกัน ถ้าฮักแสงทองฟินแลนด์แล้วก็เป็น FC ตัวจริงเพิ่นว่า อย่าประสาทแดก แยกผู้นั้นผู้นี้ นักร้องเพิ่นน่ะ เพิ่นบ่ซีเรียสดอก อย่าหาพากันเสี้ยมให้เพิ่นแบบว่าเอามาเปรียบเทียบกัน อย่าให้ เหมือนว่า อย่าให้เขาทะเลาะกันเลยจังซี้แหม เออ เพราะว่าน้องเพลงก็เสียความรู้สึก เพราะว่าน้องก็เหมือนว่าเพิ่งเข้าวงการมาใหม่ๆ แล้วมาเจอดราม่าเลยจังซี้แหม เออ
แต่ก่อนหน้านี้น้องก็เจอดราม่ามาอยู่ ดราม่าตรงที่ว่าเพราะเพลงของน้องดังเป็นกระแสแม่นบ่ เพลงฮอยใจบั้งไฟแสนเนี่ยครับ ตอนนี้ก็ยังติดหนึ่งในมาแรง 8 วันติด แล้วก็ยอดวิวนะครับ 4 ล้านกว่าวิว ณ ตอนนี้นะ 4 ล้านกว่าวิว เออ แล้วที่นี่ดราม่าคือว่าน้องร้องไว้ในเพลงเนี่ย ร้องไว้ดีแล้ว แต่ที่นี่พอน้องไปขึ้นร้องสด
อ๋อ ร้องสด ดราม่าร้องสดอีก
เสียงคือบ่คือจั่งในแผ่นจังซี้แหม เอา คุณก็ต้องเข้าใจว่า ณ ตอนนั้นเนาะ น้องก็เพิ่งมาใหม่ น้องเป็นนักร้องใหม่ น้องอาจจะยังบ่ชินกับบนเวทีกับอาที่ว่าสิเล่นดนตรีสดแล้วก็ร้องสด
ใช่ ใช่
แต่ว่าก็ต้องให้เวลาน้องได้ปรับ ได้เรียนรู้ ได้ปรับปรุง
แล้วถ้าเป็นเราเราก็ตื่นเต้นนะ
แม่น มันตื่นเต้น
เพลงเรา อีหลี เราเป็นศิลปินใหม่ แล้วอยู่ดีเพลงเราก็ติดหนึ่งมาแรง แล้วอยู่ในแบบมาแรงในทันทีทันใดเลย แม่น ดราม่าไปฮอดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ว่า แต่ก่อนน่ะลงแต่รูปลูก ลูกเมียลูกอะนะ พอมีน้องเพลงลงแต่น้องเพลง ลงแต่ผู้นี้ ผู้นี้บ่ลง บ่เห็นลงลูกลงครอบครัว แบบว่าปั่นไปฮอดดราม่า ด่าไปฮอด ว่าไปฮอดเขา ลามไปฮอดเขา จนเขาได้ออกมาเว้า เห็นบ่น่ะ คนเรามันก็แบบว่า ไอ้อันนี้แหม เหมือนผ่านไปเรื่อยนะ
อย่าดราม่าเลยพี่น้องครับ คือหมอลำหรือว่าเพลงหรือว่าหยังเนี่ย เพิ่นเฮ็ดออกมาให้เพื่อ
ม่วน
ให้เฮาฟัง ให้เฮาม่วน ให้เฮามีความสุขแหม
แม่น
ถ้าเฮามัก เฮาเลือกฟัง เฮาก็เลือกฟังอันที่เฮามักจังซี้ล่ะ
แม่น บ่มักก็ผ่านไปแหม
แม่น เหมือนกับที่ดราม่าน้องนั่นล่ะ น้องต้องเข้าใจเด้อครับว่าน้องเป็นศิลปินใหม่เพิ่งเข้ามาอยู่ในวงการ การที่สิเป๊ะสมบูรณ์แบบ 100% เหมือนศิลปินที่เพิ่นอยู่มาเป็น 10 20 ปี 100 ปีนี่ก็เป็นไปบ่ได้พี่น้องครับก็อาจจะมีต้องตื่นเต้นตื่นไมค์บ้าง
ใช่ มี
เพราะฉะนั้นแล้วก็พอน้องได้เรียนรู้ น้องได้ เขาเอิ้นว่าปรับโต
แม่น
ในการคือขึ้นเวทีเนี่ย ได้ เขาเอิ้นว่าหยังนะ มีประสบการณ์มากขึ้นน้องก็จะเก่งขึ้น
มีประสบการณ์
เพราะว่าเนื้อเสียงของน้อง
ต่อไปออกมา
โทนเสียงของน้องมันดีอยู่แล้ว หลังจากที่เฮาได้ฟัง เอาบ่
เสียงใสฟังแล้วสบายหูมาก จากที่เราคิดว่าเพลงนี้มันจะเป็นเสียงสูงมากๆเลยนะ แต่ว่าน้องเพลงร้องแบบสบายหู ลื่นหูแฮง คือไม่เหนื่อยอ่ะ คนร้องตามก็ไม่เหนื่อยอ่ะ เป็นเราร้องเพลงไม่เป็น แต่ว่าเราร้องตามกับน้องเพลงได้ แต่ให้แม่แพรวร้องอีหลีเด้อ ฉันร้องนำบ่ได้ เพราะว่าแม่แพรวเสียงสูง เพลง
เสียงเราสูง
แม่น เพลงใดเพลงใดออกมากะสูง
เราใส่คีย์สูง
แม่แพรวเพิ่นสไตล์นี่ของเพิ่นแหม สไตล์ไผสไตล์มันอยู่แล้ว แล้วแฟนคลับก็รู้ว่า แม่แพรวสไตล์นี้ น้องเพลงก็สไตล์นี้นั่นแหละ
ครับผม อ่ะ กะสุดท้ายนี้เนาะ ก็มาบอกให้ฟังนี่ล่ะว่าอย่าดราม่าเถาะครับ ดราม่าเจ้าดราม่าผิดคนแล้ว
ผิดคนแล้ว
คุณแพรวพราวแสงทองเพิ่นก็บ่ได้แคร์ปานใดดอกดราม่า เพิ่นอยู่มาจักปีแล้ว
โอ้ย
อยู่มีประสบการณ์อยู่ใน
20 กว่า
วงการหมอลำนี่เนาะ 10 20 ปีแล้ว เพิ่นผ่านมาทุกปัญหาทุกดราม่า เพราะฉะนั้นแล้วเพิ่นรับมือกับปัญหากับดราม่าเรื่องนี้ได้ เพียงแต่ว่ามันบ่แม่นแค่ดราม่าเพิ่นไง มันไปเป็นดราม่าถึง
น้อง โดนน้อง
น้องเพลงล่ะเพิ่งเข้ามาอยู่วงการ เพิ่นอาจจะเป็นห่วงน้อง
แม่น
น้องอาจจะยังไม่ได้มีวุฒิภาวะในการจะรับกับปัญหาดราม่าตรงนี้ได้
แม่น ให้กำลังใจกันดีกว่า เพราะว่าน้องก็เป็นคนกตัญญูเงินที่น้องได้ทุกบาททุกสตางค์ขึ้นเวทีหรือว่าได้มา
ครับ
น้องก็ให้ครอบครัว ไปใช้หนี้ ไปใช้น้อง นั่นแหละ เห็นบ่แม่แพรวได้โพสต์
แม่นครับ อ่ะ ให้กำลังใจกันดีกว่าเนาะ แม่น ให้กำลังใจทางคุณแพรวพราวแสงทอง ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ และก็สมาชิกของแสงทองฟินแลนด์ทุกคน ให้กำลังใจสมาชิกคนใหม่กับน้องเพลงพิรดานำครับ แล้วก็ฝากนำเด้อครับเด้อ ฝากเพลงฮอยใจบั้งไฟแสนทั้งสองเวอร์ชันนะครับเวอร์ชันต้นฉบับเป็นเวอร์ชันของน้องเพลงพิมรดาแสงทองฟินแลนด์นะครับเวอร์ชันโคเวอร์เป็นเวอร์ชันของคุณแพรวพราวแสงทองนะครับ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
เพลงนี้ก็แต่งโดย อาจารย์บิ๊ก ภูมิลินทร์นะ นักแต่งเพลงชื่อดังกำลังเป็นกระแสในตอนนี้ แล้วก็สังกัดเพลงค่ายโตเกียวมิวสิกนะครับ ควบคุมการผลิตอำนวยการสร้างผลงานโดยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และแพรวพราวแสงทอง
สุดยอดอีหลีเด้อ
อู้ย สุดยอดอีหลี
ผู้ใหญ่บ้านนี่หัวคิดลาวนี่ อุ้ย ต้องจักหน่อยลาวสิเป็น เขาเรียกว่านายห้าง แม่น นายห้าง
อีหลี เอ้า เฮ็ดเพลงแรกออกมา เพลงแรกของค่ายยังปังขนาดนี้ ค่ายโตเกียวมิวสิกอะ
เนาะ
ที่มีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เป็น เขาเรียกว่าเป็นประธาน
เป็นประธาน เป็นนายห้างนั่นแหละ นี่แหละ นายห้างน้อยพันล้าน ไม่ใช่นายห้างน้อยร้อยล้านนะ ตั้งฉายาไว้ถ่าเลย ว่าบ่ว่าสิเฮ็ดอีหยังเนาะ ปังอีหลี ผู้ใหญ่ฟินแลนด์กับแพรวนี่ โอเค
โอเคครับผม ส่งกำลังใจไปนะครับ
ค่ะ
สำหรับเฮาสองคนสิลาไปก่อนครับ มื้อนี้ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ